สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหัวข้อ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กับมาสเตอร์สาธิตสงครามรอดครับ หัวข้อการเรียนรู้ 1. หน่วยรับข้อมูล Input Unit 2. หน่วยประมวลผล Central Processing Unit 3. หน่วยความจำ Memory Unit 4. หน่วยความจำสำรอง Storage Unit 5. หน่วยแสดงผล Output Unit สำหรับวันนี้เราจะมีหัวข้อการเรียนรู้ทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั้นเรียนในวันนี้นะครับมาสเตอร์มีทั้งหมด 2 หัวข้อด้วยกัน 1. อธิบายหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ได้ 2. อธิบายการทำงานและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และมาสเตอร์มีคำถามก่อนเรียนด้วยนะครับ 2 คำถามด้วยกัน มาสเตอร์ขอให้เด็กๆตอบด้วยความรู้ความเข้าใจของตัวเองนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา คำถามที่ 1 หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์มีกี่ขั้นตอน ลองตอบสิครับ 2. หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์สามารถข้ามขั้นตอนได้หรือไม่ สามารถตอบได้ไหมครับ เห็นไหมครับ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ จะประกอบด้วยหน่วยต่างๆ ซึ่งมาสเตอร์นำพารากราฟหรือรูปภาพมาให้พวกเราได้ดู เริ่มต้นจากหน่วยรับข้อมูล หน่วยรับข้อมูลจะส่งข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยประมวลผลกลางก็จะทำหน้าที่ ส่งไปยังหน่วยความจำและส่งไปยังหน่วยแสดงผล หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ ถ้าดูจากแผนผังแสดงวงจรการทำงานพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์จะทำหน้าที่ ส่งข้อมูลเข้าไปยังหน่วยประมวลผลกลาง อาจจะส่งด้วยแป้นคีย์บอร์ด ส่งไปยังหน่วยประมวลผลกลาง ซึ่งข้อมูลนั้นอาจจะเป็นข้อมูลดิบ หลังจากนั้นหน่วยประมวลผลกลางก็จะทำหน้าที่ประมวลผล และส่งข้อมูลที่เป็นสารสนเทศไปยังหน่วยแสดงผล หน่วยรับข้อมูลเข้า หน่วยรับข้อมูลเข้าจะเป็นหน่วยแรกของหลักการทำงานคอมพิวเตอร์ หน่วยรับข้อมูลเข้าคือเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลหรือชุดคำสั่ง จากผู้ใช้เข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ โดยแปลงข้อมูลหรือคำสั่งนั้นให้อยู่ในรูปอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อทำการประมวลผลต่อไป อุปกรณ์ที่อยู่ในหน่วยรับข้อมูลได้แก่เมาส์ คีย์บอร์ด กล้องถ่ายรูป เครื่องยิงสแกนบาร์โค้ด และสแกนเนอร์ครับ สำหรับหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยประมวลผลกลางก็คือสมองหรือหัวใจของคอมพิวเตอร์ ประสิทธิภาพการทำงานของคอมพิวเตอร์จะขึ้นอยู่กับหน่วยประมวลผลเป็นหลัก ฮาร์ดแวร์ที่สำคัญของหน่วยประมวลผลกลางก็คือไมโครโปรเซสเซอร์ โอเคครับ เราจะเข้าไปดูส่วนย่อยของหน่วยประมวลผลกลางกันเลยครับ ซึ่งมีทั้งหมด 2 หน่วยย่อย 1 ก็คือหน่วยควบคุม Control Unit ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ในระบบทั้งหมด ให้ทำงานได้อย่างถูกต้อง 2. หน่วยคำนวณ Arithmetic Logic Unit ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลทางคณิตศาสตร์และทางตรรกะ หน่วยความจำหลัก Main Memory Unit เป็นหน่วยความจำที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทคือ ROM Read Only Memory และ 2 RAM Random Access Memory ROM หรือ Read Only Memory ใช้บรรจุโปรแกรมสำคัญที่ใช้ในการสตาร์ทอัพเครื่อง เก็บโปรแกรมสำคัญไว้อย่างถาวร ไม่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าเลี้ยงข้อมูลก็ยังคงอยู่ เขียนหรือบันทึกข้อมูลคำสั่งได้เพียงครั้งเดียว ในขั้นตอนการผลิตเครื่อง จากโรงงานไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้อีก อ่านข้อมูลได้เพียงอย่างเดียวและเข้าถึงการสุ่มของข้อมูลได้อีกด้วยสำหรับหน่วยความจำที่เป็นลักษณะ RAM RAM ก็คือ Random Access Memory RAM ทำหน้าที่อะไร RAM ทำหน้าที่เก็บข้อมูลที่รับมาจากหน่วยรับข้อมูล เพื่อนำไปประมวลผล ทำหน้าที่เก็บผลลัพธ์ที่ได้จากหน่วยรับข้อมูล ทำการประมวลผล ซึ่งจะไม่ใช่ผลลัพธ์สุดท้าย ทำหน้าที่เก็บผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผล ซึ่งเป็นผลลัพธ์สุดท้าย ทำหน้าที่เก็บชุดคำสั่งต่างๆ ขณะที่เราทำงานอยู่กับเครื่อง เพื่อใช้ในการประมวลผล เป็นหน่วยความจำที่เก็บข้อมูลหรือโปรแกรมไว้ชั่วคราวสร้างขึ้นเพื่อผู้ใช้โดยตรง สามารถอ่านหรือเขียนทับข้อมูลลงไปด้วยความต้องการ ถ้าไฟข้อมูลจะสูญหาย หมายถึงว่าถ้าไฟดับนะครับเด็กๆ ข้อมูลก็จะสูญหาย การเข้าถึงข้อมูลเป็นแบบสุ่มสำหรับหน่วยความจำ Memory Unit ในตัวสุดท้ายก็คือหน่วยความจำสำรอง Secondary Storage Unit เป็นหน่วยความจำที่ใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่ต้องการใช้งานในคราวต่อไปได้ ซึ่งสามารถบรรจุข้อมูลและโปรแกรมได้เป็นจำนวนมาก มาสเตอร์มีรูปภาพมาให้พวกเราได้ดู ก็จะประกอบด้วยฮาร์ดดิสก์ต่างๆ และก็แฟลชไดรฟ์นะครับ ซึ่งฮาร์ดแวร์ต่างๆ เหล่านี้จะเป็นหน่วยความจำที่เป็นหน่วยความจำสำรองนั่นเอง แต่มีพื้นที่การจัดเก็บขนาดใหญ่ ไม่สะดวกต่อการพกพาสำหรับหน่วยความจำสำรองนั้น ไม่จำเป็นต้องมีกระแสไฟฟ้าเลี้ยงก็สามารถบันทึกข้อมูลได้ด้วยสำหรับหลักการคอมพิวเตอร์ ตัวสุดท้ายก็คือหน่วยแสดงผล Output Unit หน่วยแสดงผลคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลกลางมาแล้วนั่นเองนะครับ ฮาร์ดแวร์ที่อยู่ในส่วนแสดงผลได้แก่จอคอมพิวเตอร์ ลำโพง หูฟัง โปรเจคเตอร์ และปรินเตอร์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ มาสเตอร์มีคำถามหลังเรียนด้วยนะครับ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์มีกี่ขั้นตอน หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์สามารถข้ามขั้นตอนได้หรือไม่ เด็กๆสามารถตอบคำถามของมาสเตอร์ได้ไหมครับ มาสเตอร์อยากให้พวกเรานะครับ บันทึกลงสมุด และสามารถพิมพ์ลง Microsoft Word ในคอมพิวเตอร์ เป็นยังไงกันบ้างครับ เนื้อหาวันนี้สำหรับวันนี้มาสเตอร์ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ